สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะชื่อ OUMTTP ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปช็อปที่สยามนั่นเองนะคะ เพราะเห็นหลายคนเนี่ยก็จะมีสงสัยด้วยนะว่าแบบเสื้อผ้าปกติแบบใส่แนวไหนอะไรยังไงเนาะวันนี้ก็จะพาไปดูนั่นเองค่ะ ซึ่งแล้ววันนี้เนี่ยที่จะไปนะคะ ก็คือร้าน cintage ค่ะ คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะเคยเห็นแบบผ่าน TikTok บ้างจากแบบพี่พลังแมวหรือว่าพี่พิมพ์อะไรเงี้ยก็จะมีแบบถ่ายของแบรนด์นี้อยู่แล้ว พูดถึง cintage สิ่งที่จะนึกได้ก็คือซิป เพราะว่าเขาเป็นแบบว่าแบรนด์ที่ชอบมีซิปมาไม่ว่าจะเสื้อหรือกางเกงต่างๆ ส่วนใหญ่เสื้อผ้าของเขานะคะ ก็จะเป็นแนวแบบเกาหลีนั่นเองทั้งเสื้อยืดสายเดี่ยวเสื้อเชิ้ตหรืออะไรก็ตามแต่ราคามันแบบจับต้องได้คือทุกอย่างมันราคาเริ่มต้นที่200ซึ่งถือว่าแบบถูกมากๆแล้วอยู่ใจกลางสยามด้วยบวกกับว่าแบบเสื้อผ้าเขาดีไซน์ออกมาน่ารักอะจริงๆ cintage อะเคยเปิดที่สยามมาก่อนแล้วก็ปิดไปช่วงโควิดนะคะแล้วก็รอบนี้ก็คือกลับมาเปิดร้านใหม่แหละซึ่งรอบนี้ก็เลยกะว่าจะไปดูเสื้อผ้าด้วยวันนี้เนี่ยเราจะไปที่สยามกันใช่ไหมคือขึ้นชื่อเรื่องอากาศร้อนอยู่แล้วเพราะงั้นวันนี้เนี่ยเราจะใส่เสื้อเปิดไหล่กันนิดนึงนะคะคิดว่าก่อนที่เราจะแบบไปเปิดไหล่เนี่ยก็ขอแบบบำรุงผิวนิดนึงเพราะอุ้มเป็นคนที่ผิวแห้งแบบซึ่งช่วงเนี้ยอุ้มก็คือใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะเป็น moisturizing cream ของ CeraVe นั่นเองนะคะตัวนี้คือใช้มาสักพักแล้วล่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคคือต้องบอกว่าตัวเนี้ยคืออุ้มมาใช้มาหมดไปแล้วกระปุกหนึ่งแล้วนี่คือกระปุกที่2เพราะว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นแบบผ่านๆมาบ้างตามรูปหรือตามแบบ YouTube อะไรเงี้ยที่เคยให้เห็นว่าขาอุ้มมันค่อนข้างที่จะแห้งจนไม่รู้จะแห้งไงแล้วเกล็ดงูขั้นสุดจนไม่มีใครสามารถสู้ได้แล้วก็เลยไปลองใช้ตัวนี้แบบโบกไว้หนาๆอะไรเงี้ยทิ้งไว้สักพักนึงก็รู้สึกเลยว่าผิวมันดีขึ้นจริงๆเดี๋ยวจะเปรียบเทียบรูปให้ดูระหว่างก่อนแล้วก็หลังคืออุ้มเป็นคนที่ผิวแห้งแต่อุ้มก็คือไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นที่แบบอาบน้ำอุ่นด้วยหรือเปล่าหรือว่ากินน้ำน้อยอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติก็คือกินน้ำน้อยมากๆเลยพอยิ่งหน้าหนาวอะรู้สึกเลยว่าผิวหน้าผิวตัวอะไรเงี้ยคือลอกออกมาแบบเป็นขุยสุดๆขาก็คือแบบเป็นเกล็ดเลยคือจับแบบลูบเฉยๆขึ้นมาก็รู้สึกแล้วว่าโอเคมันมีอะไรสักอย่างหลุดออกมาเต็มมือไปหมดเลยทุกคน get ป่ะว่าพอผิวแห้งเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบว่าเหมือนระคายเคืองหรืออาการคันแบบข้อศอกอย่างเงี้ยคือพอมันแห้งมากๆมันก็จะมีความแบบคันๆยุบยิบแล้วเราก็จะเกาพอเกาเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแผลพอเป็นแผลเสร็จแล้วก็ต้องไปหาวิธีรักษาซึ่งมันลำบากมากสำหรับการที่ผิวแห้งครั้งหนึ่งเพราะงั้นการทาครีมเนี่ยคือตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ไม่เป็นแผลนั่นเองเนื้อครีมจะเป็นสีขาวๆนวลๆอย่างนี้ค่ะมาใช้แล้วรู้สึกว่าผิวของเรามันดีขึ้นแบบมันดูแบบชุ่มชื้นมากขึ้นแล้วก็ดูอิ่มน้ำมากขึ้นจากข้อศอกตอนแรกอะไรเงี้ยมันดูแห้งๆพอทาไปแล้วก็คือดูชุ่มชื้นเลยตัวนี้เขาจะมีสารเซรามายนะคะที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาแข็งแรงแล้วก็มีไฮยาลูรอนนะคะที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นเนี่ยมันเป็นแบบสูตรครีมเพราะงั้นแหละคนที่ผิวแห้งมากแบบอุ้มอะไรเงี้ยคือสามารถใช้ได้เลยเพราะว่ามันจะทำให้ชุ่มชื้นกว่าปกติลองไปซื้อกันดูได้นะคะเพราะว่าคิดว่าส่วนตัวหลายๆคนน่าจะรู้จักแบรนด์ CeraVe ดีอยู่แล้วแล้วก็รู้ด้วยเนอะว่าไปซื้อที่ไหนไม่ว่าจะเป็น Boots Watsons Shopee Lazada หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยสามารถไปหาซื้อได้เลยใครที่ผิวแห้งเนี่ยอุ้มก็แนะนำตัว CeraVe Moisturizing Cream เลยนะคะคือว่าแบบดีมากๆเลยอยากจะให้ทุกคนแบบลองดูกันใครที่ผิวแห้งง่ายเนี่ยก็ ใช้ได้เลยแล้วมาบอกกันหน่อยว่าแบบใช้แล้วเป็นยังไงแบบผิวดูชุ่มชื้นขึ้นไหมตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวอุ้มจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันค่ะเดี๋ยวอุ้มจะไปช้อปปิ้งด้วยว่าวันนี้จะได้เสื้อผ้ากี่ชุด ก็ตอนนี้นะคะก็คือถึงที่ cintage เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่าเมื่อกี้แอบเห็นแล้วว่าคนอยู่ข้างหน้าร้านแบบเยอะมากๆร้านก็คืออยู่ตรงสยามสแควร์ซอย6นะคะเลยจากซอย5มาอีกสักพักใหญ่ๆเลยถึงจะถึงร้านนะคะก็ค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันแต่ว่าเสื้อผ้าน่ารักเพราะงั้นเราก็จะสู้ ก็คือในร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมีความเป็นครีมครีมชมพูชมพูอะไรเงี้ยแต่ว่าเสื้อผ้าน่ารักมาก อันนี้คืออันที่กำลังฮิตเลยคือเขาจะมีซิปแบบรูดบนกับรูดล่างอะไรเงี้ยก็คือน่ารักมากคิดว่าต้องเอาไปสักตัว2ตัว3ตัวหรือทำคอนเทนต์ใหม่ทุกชุดในร้าน อันนี้คือราคาจะอยู่ที่350ก็ถือว่าราคาโอเคนะแบบเราผ้ามันโอเคด้วยอะแล้วมีไทยมีอะไรเงี้ยน่ารักเนี่ย พวกใส่เดี่ยวอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน แล้วก็ใส่แบบว่ากับเสื้อกล้าม ใส่กับเสื้อคลุมอะไรเงี้ยราคาแค่200เองแล้วก็โอเคด้วยผ้าโอเค
อันนี้เอาปะ
อันนี้ยังไม่เอาขอดูก่อนดูทั่วๆร้านก่อนแล้วเดี๋ยวมาเลยทีนึง นี่สนใจเชิ้ตแบบอยากได้เชิ้ตสีน่ารักมากแต่แบบใส่ไปไหนเดียวอันนี้ราคาจะอยู่ที่390เองถูกมากเอาแต่ว่าเลือกสีก่อน
อันนี้เป็นตัวที่
อันตัวแรกเราจะเดินมาสักพักปะ
อันนี้เป็นอะไร
ด้วยความที่ส่วนตัวเป็นคนชอบใส่ไหมพรมมากๆก็เลย น่ารักมากใส่กับอะไรดีเชิ้ตสีขาวที่บ้านมีปะอันนี้ประมาณ390โอเคนะน่ารักดีอะแต่ว่าเปลี่ยนสีบ้างไหมซื้อเป็นสีน้ำเงินซื้อเป็นสีครีม
เอาสีอะไร
สีครีมสีครีมอันนี้คือซื้อมาประมาณ2ตัวแล้วนะ2อัน
สองตัว
สีไหนดี อันนี้
ถามใหม่
<laughs> สีไหนดี
กดโหวต
สีนี้แค่สีนี้ เราเลือกอันนี้ค่ะ
สีอะไรสรุป
ใช้เป็นสีเขียวเพราะว่าไม่ชอบสีชมพู ทำไมเราหยิบมาแต่สีเดิมๆดูออกไหมว่าชอบสีอะไร
ตอนนี้กี่บาทอะ
ตัวนี้จะอยู่ที่220โอ้ย อุ๊ยอันนี้น่ารักกว่าอันนั้นอีกอะ
อันนี้เป็น
ก็คือใช้เป็นแขนสั้นแทนเพราะว่าน่ารักกว่า
ตัวนั้นเอาอยู่ปะ
อันนั้นก็ แม่อยากได้ <laughs> แม่อยากได้ก็เลยคิดอยู่ว่าจะเอาไปดีไหมกำลังเล็งอยู่ว่ามันนี้
ใส่ จะใส่คู่หรือจะใส่แยกก็ได้มันก็ไม่ให้เข้าเราก็ใส่กางเกงที่เรามีก็ได้
มันเข้าเหรอ กางเกงจะอยู่ที่390ราคาพอๆกับเสื้อเพราะว่ามันน่ารักมากสีเนี้ยน่ารักเอาอันนี้
อันนี้เอาปะ
อันเนี้ยคิดสีอยู่ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปช็อปแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อเลยแล้วกันเพราะว่าอยากให้เห็นเนอะว่าออกมาเป็นยังไง อันนี้แหละ
เอาสีอะไร
ได้สีนี้มาเป็นสีครีม
กี่บาทแล้วเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยคิด เอาสีเลย เพราะว่าสีขาวมันเรียบไปก็เลยเอาสีครีมน่ารักปะ คืออันเนี้ยชอบสีนี้กับสีนี้อุ้ยน่ารัก
พูดดัง
น่ารักอยู่นะ อันไหนดีกว่า ให้เดาจากการที่หยิบมาทั้งหมดแล้วขอเลือกสีนี้ค่ะ ทั้งหมดคือเลือกแต่สีแบบ น้ำเงินฟ้าเขียว เป็นแบบ feel Y2K ประมาณนี้น่ารักปะ
ๆน่ารักอ่ะเปลี่ยนบางเปลี่ยนผม
อันนี้ก็น่ารัก แต่ว่าอยากดูตัวยาว สรุปก็คือเดินทางร้านได้มา7ตัว เยอะอยู่นะไม่เคยซื้อเสื้อผ้าอะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน ก็ตอนนี้นะคะก็คือซื้อเสื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คือย้ายตัวมาอยู่ที่สเคปเพื่อมาลองชุดให้ดูว่าเราจะได้แต่งตัวลุคไหนบ้างนะคะก็คือจริงๆอ่ะบางชุดก็คือรู้สึกว่าต้องใส่กับขาสั้นแหละแต่ว่าเราไม่ได้ขาสั้นมาเพราะงั้นเราก็จะใส่กับตัวนี้ให้ดูคร่าวๆไปก่อนแล้วก็แบบเต็มตัวแบบที่แต่งแบบครบทุกอย่างแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงใน IG นะคะลองไปติดตามกันได้เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อกันดีกว่านี่ก็คือเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะว่าเราได้มาทั้งหมดกี่ชิ้นเนาะน้องจะเป็นเสื้อซิปรูดบนรูดล่างอันนี้คือชอบมากตัวที่2ก็คือตัวนี้ก็เป็นซิปเหมือนกันแต่ว่าเป็นสีครีมนะคะตัวที่3ก็คือตัวนี้น้องจะเป็นเสื้อแบบเต็มตัว feel แบบใส่สบายๆอะไรเงี้ยอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงให้ดูอีกทีหนึ่งตัวที่4คือตัวนี้คือชอบมากน้องเป็นแบบสายเดี่ยวแบบเป็นเดรสสายเดี่ยวน่ารักมากๆแบบน่ารักมากจริงๆแต่ว่าอันนี้คือให้เขาแบบเอาเป็นไซส์เล็กสุดมาให้เพราะว่าถ้าไซส์ใหญ่เกินแล้วมันใส่ไม่ได้6ก็คือตัวนี้น้องเป็นเชิ้ตเหมือนกันเป็นเชิ้ตแขนกุดกับเป็นเอวลอยคือวันนี้น่ารักมากสีแบบอย่างเงี้ยคือปกติไม่ค่อยใส่สีแบบเขียวๆอย่างงี้ด้วยก็เลยแบบซื้อสีนี้มาตัวต่อมาก็คือเป็นตัวนี้เป็นเหมือนแบบเสื้อ Y2K สีเหลืองอะไรเงี้ยน่ารักดีนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายที่ชอบเหมือนกันก็คือตัวนี้น้องเป็นเดี่ยวอย่างนี้อ๋อแล้วก็เป็นเชือกผูกคออีกอันหนึ่งนะคะประมาณนี้ หมดแหละ7ชุดเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกัน ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็คือไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ดูก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองซึ่งวันนี้ เนี่ยที่ซื้อไปทั้งหมด 2,610 บาทนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าราคาโอเคเลยนะแบบ 7 ตัวอะไรเงี้ย คือราคาต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 200 แต่ว่ามากสุดเนี่ยไม่เกิน 390 นั่นเองนะคะ ซึ่งโดยประมาณก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะแบบผ้าต่างๆอะไรเงี้ยคือโอเคมาก แล้วก็ชุดต่างๆที่เห็นนะก็คือแบบสวยมาก คิดว่าเดี๋ยวจะลองแบบไปรีดทำอะไรทุกอย่างให้เสร็จให้มันเข้าเซ็ตก่อนแล้วเดี๋ยวให้ดูใน IG อีกรอบหนึ่งนะคะ สามารถไปดูรูปใน IG ได้เลย ก็ใครที่สนใจเสื้อผ้าน่ารักแบบนี้เนี่ยก็สามารถมาได้ที่ร้าน cintage นะคะที่สยามซอย 6 นั่นเองร้านก็คือเพิ่งมาเปิดใหม่นะคะ แล้วก็เสื้อผ้าแบบน่ารักมากๆเลย หรือว่าถ้าไม่สะดวกมาเนี่ยก็ลองสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ ลองดูที่ IG cintage ได้เลยค่ะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ค่ะ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ ยังไงก็วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย